สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาทำการรีวิวอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนนะก็สำหรับอัปเดตนี้เนาะก็มีผลปีศาจนะครับผมที่ถูก rework 1ผลนะนั่นก็คือผลนี้ครับผมผล Ghost ก็รีวิวไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาโชว์ skill ให้ดูแบบเร็วๆอีกรอบนึงแล้วกันเนาะอันนี้นะผม skill Z นะครับ เดี๋ยวลองไปใช้กับโครงกระดูกแล้วกันเนาะ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นกระสอบทรายแล้วเนาะเดี๋ยวจะโชว์แบบเร็วๆแล้วกันนะอันนี้ skill X ครับผม skill X เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ skill Z ครับ ปุ๊บ stun ได้แบบตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เลยนะมันเลี้ยวได้นะครับและนี่ skill C ครับผม พ่นไฟวิญญาณนะครับแล้วก็อันนี้ skill V ครับผมเรียกร่างแยกนะครับผมมาช่วย แล้วก็ skill F นะก็เป็นการบินนะครับการบินแบบนี้ร่างแยกเราก็สามารถใช้ skill ได้นะ นี่นะครับ โอเคก็มีประมาณนี้สำหรับผลที่ถูก rework นะ
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ID ไก่ตัน ID เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Lawabux มีบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคก็ต่อไปนะครับผมมันก็จะมีกล่องสมบัตินะครับผมเพิ่มขึ้นมาอีกกล่องหนึ่งนะก็คือกล่องต้องสาปนะฮะสำหรับกล่องนี้นะมันจะเกิด 4-6 นาทีนะก็หาไม่ยากนะผมหาไม่ยากเท่าไหร่ ก็มันก็จะเกิดทุกเกาะนะ เกิดทุกเกาะพี่เคยเจอนะครับผมที่เกาะนี้นะเกาะที่เราอยู่ตรงเนี้ย เกาะอะไรนะเกาะเรือผีใช่ไหมแล้วก็เกาะเต่านะครับผมก็ลองหาดูนะครับมันจะเกิด 4-6 นาทีส่วนในกล่องเนาะมันก็จะมีพวกเศษกระดูกนะผู้ชมก็จะมีโอกาสได้แบบเยอะมากเลยนะเศษกระดูกจากกล่องต้องสาบอะไรอันนี้นะครับมันก็จะมีพวก EXP คูณ 2 อะไรพวกนี้ให้เราด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ผลปีศาจด้วยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาพาหาดูก่อนแล้วกันเนาะเมื่อกี้พี่เห็นว่าแวบอยู่ตรงนี้กล่องหนึ่งนะ ไม่ใช่เมื่อกี้มันจะมีตรงนี้กล่องหนึ่งท่านผู้ชมมันก็จะสลับที่ไปเรื่อยนะถ้าสมมุติว่าเราหามันไม่เจออ่ะมันก็จะหายไป 4-6 นาทีนะครับ พี่จะลองวนๆเกาะนี้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ดูตรงนี้ไม่มีก็ดูตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพี่ค่อยพาไปหาแล้วกันเนาะก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมเราก็สามารถนะครับผมเอากระดูกอะที่เราหาได้นะครับผมในอีเวนต์ฮาโลวีนนะฮะ มาแลกตรงนี้ได้นะท่านผู้ชม มันจะมี NPC ที่เกาะเรือผีนะครับตัวนี้ชื่อว่า Dead King นะ ตัวนี้ก็จะมี สุ่มของเหมือนเดิมนะครับ สุ่มของเหมือนเดิมแล้วก็สามารถเอามาแลก restat ได้ท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นการแลก restat เนาะใช้ 150 bone เนาะ แล้วก็อันนี้นะผมจะเป็นการสุ่มเผ่านะ สุ่มเผ่าก็ใช้ 300 bone นะฮะ ก็ถือว่าประหยัดนะ ประหยัดไอตัว fragment ของเรานะครับ จะได้แบบไม่ต้องเอา fragment ตัวนี้ไปสุ่มเผ่าเล่นเนาะ ทีละ 3,000 fragment ถือว่าแบบค่อนข้างเปลืองมาสุ่มตัวนี้คิดว่าคุ้มกว่า เพราะว่า bone มันล่าง่ายนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวมาลองทำการสุ่มดูก่อนแล้วกันเนาะ สุ่มนะครับผม ก็มันสุ่มได้ 20 ครั้งแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้มันรู้สึกว่าจะเป็น 10 ครั้งนะท่านผู้ชม 10 ครั้งนะต่อ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวมาลองสุ่มดูนะ 20 ครั้งนะครับ ก็ bone พี่พออยู่นะ ครั้งละ 50 bone นะฮะ 20 ครั้งก็ประมาณ 1,000 bone มาลองดูกันฮะ สุ่มครั้งแรกครับผม ปุ๊บ ก็จะได้ fragment เนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรพวกพิเศษอะไรหรือเปล่านะครับ ปุ๊บ ก็จะได้ EXP คูณ2 10 นาทีนะ ไม่รู้จะเอามาทำไมนะ เลเวลตันแล้วด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น EXP คูณ2อีก 10 นาทีนะ ตอนนี้ก็ 20 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้หมดเลยนะ 20 นะครับ 20 ครั้ง อ่ะ อันนี้ก็จะได้เงินมานะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวรีบสุ่มให้หมดก่อน ปุ๊บ อ่ะ อันนี้ก็จะได้ fragment นะครับ 172 ปุ๊บ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เงิน 16,000 ครับ อ่ะ อันนี้ก็จะได้เงิน 17,000 ปุ๊บ อ่ะ อันนี้ก็จะได้ EXP คูณ2มาแล้ว ตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วท่านผู้ชม เอามาแลก EXP คูณ2อ่ะ นี่ก็ได้อีกแล้วครับผม ปุ๊บ อ่ะ อันนี้ก็ได้เงินครับ อ่ะ ได้ EXP คูณ2มา 50 นาทีแล้วท่านผู้ชม ปุ๊บ อ่ะ อันนี้ครับผมได้เงินนะฮะ ปุ๊บ ปุ๊บ พอดีกว่า <laughs> พอดีกว่า ตอนแรกว่าจะสุ่มถึง 20 ครั้งเนาะ แต่พอแล้วนะครับผม รู้สึกว่าค่อนข้างเกลือนะครับ ไอตัวนี้นะ มันก็มีโอกาสได้ลูกไฟนะผมไปตีไอตัวบอส อยากตีบอสนะครับ มันจะได้ลูกไฟนะไปเสกบอสไอตัวฮาโลวีนนะ เฮ้ย มันได้ยากอะ่ะ มันมีลูกไฟบอสฮาโลวีนแล้วก็ลูกไฟหมัดไอ้นี่เนาะ ไอ้ลูกไฟหมัดมังกรนะครับ V2 จะได้ปะ อยากดูบอสนะครับ ว่ามันจะเป็นบอสเคียวอยู่หรือเปล่า โอ้โห ได้แต่ EXP รัวๆเลยท่านผู้ชม อ้าว ได้ผลพิศาจมาท่านผู้ชม ได้ผล barrier มาครับ สุ่มไปกี่รอบเนี่ย เราจำไม่ได้ละ เอา barrier เราก็เต็มแล้วเหมือนกันนะ barrier พี่ก็เต็มคลังแล้วนะครับ อ่ะ ก่อนหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดมันสุ่มได้10 ครั้งมั้ง อ่ะ จบแล้วท่านผู้ชม ก็สุ่มไปแล้ว 20 ครั้งนะครับ สุ่มไป 20 ครั้งละ สุ่มไม่ได้ละ โอเค นอกจากกล่องแล้วนะครับ มันยังมีอีเวนต์ทางทะเลอีกอีเวนต์หนึ่งนะ มันจะเป็นคล้ายๆอีเวนต์ซากปรักหักพังของเรือ คือเรือแตกหักนะครับผม มันก็จะลอยอยู่ในทะเล มันเป็นคล้ายๆเกาะลับเกาะหนึ่งอะท่านผู้ชม ลองขับเรือหาดูนะ เดี๋ยวพี่ก็จะลองขับให้ดูด้วยนะครับในคลิปนี้เนี่ย ถ้าไม่เจอเดี๋ยวพี่จะเอา insert นะครับผมมาจากทางช่องแอดมินมาให้ดูเนาะ เดี๋ยวพี่จะพยายามหาเองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกล่องก่อนแล้วกันเนาะว่ามันเป็นกล่องแบบไหนแล้วมันได้อะไรบ้างนะครับ นี่เจอแล้วท่านผู้ชม นี่ฮะ จะเป็นแบบนี้ฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องใหม่เนาะกล่องต้องสาบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรครับ อ่ะโอ้ มันก็จะได้โบนนะผม24อันอย่างเยอะเลยแล้วมันก็ จะมีโอกาสนะผมเกิดพวกกระดูกพวกนี้มาด้วยฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันตีพวกนี้แล้วมันจะได้อะไร ได้อะไร ได้โบน7อันนะผู้ชม อย่างเยอะ7อัน อ้าว นี่ท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมได้ผลผีมานี่ อ้าว <laughs> ได้ผลปีศาจมาครับ แล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะได้ EXP คูณ2มาอีก10นาทีด้วยมั้ง โอ้นอกจากกล่องสมบัติไอ้นี่แล้วนะท่านผู้ชมมันยังมีแบบ โอกาส drop ของนะจากการตีพวกโครงกระดูกอีกนะครับ อ๋อ ก็ จำแมว <laughs> ได้ผลผีจากการตีผี โอเคเดี๋ยวหาให้ดูสัก 2-3 กล่องแล้วกันเนาะเราจะได้ดูนะครับผมว่ามันจะมีอะไรนอกจาก bone หรือเปล่านะที่ drop จากกล่องนะครับเดี๋ยวขอหาแป๊บโอเคท่านผู้ชมเหมือนกล่องจะเกิดอีกแล้วนะครับเกิดที่เดิมเลยฮะ นี่นะครับเมื่อกี้เราก็ตีตรงนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเก็บกล่องได้อะไรกระดูกมันจะเกิดอีกหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ โอ้ได้โบน23ครับผมกระดูกเกิดอีกนะครับผมรอบนี้เกิด2ตัวฮะ เมื่อกี้เกิด3ตัวนะ รอบนี้เกิด2ฮะมาดูกันว่าจะได้อะไรจากกระดูกได้โบนฮะแล้วก็ได้ EXP คูณ2นะผู้ชม10นาทีฮะ ตอนนี้ก็อย่างเยอะเลยนะ EXP คูณ2เรานะครับเยอะเกินอ่ะเดี๋ยวหาให้ดูสักกล่องแล้วกันเนาะกล่องสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็เจออีกกล่องหนึ่งแล้วท่านผู้ชมอันนี้ที่เกาะพอร์ตทาวนะ นี่นะครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ ปึ๊บ ได้โบน23อันนะเอ้ย รอบนี้ไม่ใช่กระดูกอ่ะมันเป็นตัวขาวๆตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม มาลองตีดูกันนะครับ ได้โบนคูณ6อ่ะได้โบนคูณ7รู้สึกเหมือนไอ้กระดูกดำเนี่ยมันจะได้โบนมากกว่านะ ไอ้ตัวขาวๆอ่ะได้โบนแค่6อันเอง จะลองหาอีกสักกล่องหนึ่งไหม โอเคเดี๋ยวขอหาอีกสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะครับกล่องสุดท้ายละ อ่ะดูเหมือนพี่จะเจอกล่องหนึ่งแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องของไอ้บอสริวมะเนาะ นี่นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มา จึ๊บ ได้โบนนะครับผม24อันแล้วก็มีโครงกระดูกกับไอ้ตัวขาวๆนะครับผม มาจะ drop อะไรให้เราอีกทีนี้ ได้โบน6ได้โบน8โอ้ ได้เยอะฮะ <laughs> โอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล่องต้องสาบเนาะที่มันจะ drop ของให้เรานะฮะก็อาจจะมีมากกว่านี้เพราะพี่หากล่องน้อยไปหน่อยเนาะเดี๋ยวต่อไปนะผมพี่ก็จะไปตามล่านะครับผมอีเวนต์ทางทะเลเนาะไปตามหาซากปรักหักพังของเรือเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่จะเจอหรือเปล่านะแล้วก็ที่เกาะนั้นนะมันจะมีอะไรให้เราเล่นนะครับ ไป let's go โอเคท่านผู้ชมก็พี่ทำการหาเกาะอีเวนต์มาเกือบชั่วโมงแล้วนะ เกือบชั่วโมงแล้วนะครับหาไม่เจอฮะ ก็ขอยอมแพ้แล้วกันนะเดี๋ยวขอยืม footage นะครับผมจากทางแอดมินเนาะมารีวิวก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเกาะรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับสำหรับเกาะอีเวนต์ใหม่เนาะ ยอมแพ้ฮะก็ดูจากไอตัว XP ของพี่อะที่มันลดไปเนาะก่อนหน้านี้พี่มีเกือบ2ชั่วโมงใช่ไหมตอนนี้ก็เหลือแค่ชั่วโมงนะจากการหาเกาะอีเวนต์อย่างเดียวนะครับยอมแพ้ครับยอมแพ้ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าเกาะอีเวนต์นะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะโอ้ยบอสฉลามมาฮะโอเคเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะนี่นะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่ของเขานะครับก็จะเป็นพวกซากเรือปลักหักพังอะไรพวกนี้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่เกาะนี้มันมีอะไร ลองดูนะครับ เนี่ยเหมือนเขาจะเจอระดับความอันตรายระดับ6อ่ะเพราะว่าภาพมันย้อยๆนะครับ นี่จะเป็นอีเวนต์ใหม่ของเขานะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรท่านผู้ชม แต่ก็จะมีอีเวนต์อ่ะต้องลองไปเล่นดูนะครับต้องลองไปเล่นดูโอเคท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับสรุปการอัปเดตนะครับผมรีวิวอัปเดตนะอีเวนต์ฮาโลวีนเนาะก็เสียดายนะที่แบบหาไม่เจอนะครับผมเพราะว่ามันถึงเวลาแบบต้องไปลงคลิปแล้วอะแล้วหาต่อไม่ทันเดี๋ยวไปหาต่อในไลฟ์แล้วกันเนาะโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมจนจบด้วยนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ทางช่องเราด้วยเนาะถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย